เตรียมตัวไว้เลยนะคะ การแลก contact ต่อไปเนี่ยจะง่ายขึ้นมากเลย เพราะว่า iOS สิบเจ็ด นะคะ มีฟีเจอร์ namedrop นะคะ เอา iPhone มาไว้ใกล้กันก็แลก contact กันได้ทันทีเลย ใครอยากรู้ว่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการใช้งานกัน เวลาที่จะแลก contact กันนะคะ ก็เอา iPhone มาไว้ใกล้ๆกันแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็กดแชร์ได้เลย เวลาที่เรา name drop นะคะ เราก็จะอยากได้ Contact Poster แบบน่ารักน่ารักหรือแบบเท่ๆใช่ไหม เราจะต้องมาทำ Contact Poster กันก่อนนะ เวลา name drop จะได้ไม่อายเขา วิธีการทำนะคะ ให้เราเข้ามาที่แอปโทรศัพท์ของเราเลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็ไปที่ตรงนี้ ตรงชื่อเราตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดแก้ไข แล้วก็กดแก้ไขอีกรอบนึงค่ะ นี่มันก็จะมีสไตล์ให้เราเลือกนะคะ ว่าเราอยากจะได้แบบไหน ถ้าเกิดว่าใช้เป็นรูปภาพเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ หรือจะใช้เป็นอีโมจิหรือว่ามีโมจิก็ได้นะคะ เลือกสีพื้นหลังได้ด้วยนะ คล้ายๆกับการปรับแต่งหน้าจอล็อกเลย แล้วก็สามารถปรับแต่งตัวหนังสือได้ด้วย จะเอาหนาเอาบางก็ปรับตรงนี้เลยนะคะ ตัวหนังสือก็สามารถเลือกสีได้เช่นกัน พอเสร็จแล้วนะคะ ก็กดเสร็จสิ้นได้เลย นี่เราก็จะได้ Contact Poster ของเรามาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลอง namedrop กันนะคะ พอเอามาไว้ใกล้กันแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ นี่นะคะก็จะเป็นการแลก contact กันแบบง่ายๆเลย สำหรับใครที่อยากใช้งานฟีเจอร์นี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้แล้วใน iOS สิบเจ็ด ที่เป็น Public Beta นะคะ ส่วน iOS สิบเจ็ด ตัวเต็มจะปล่อยให้ใช้งานประมาณปลายปีนี้ รอใช้งานกันได้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง iMoD Official ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นุ้งนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ